เจริญสุขเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้ เราก็ได้มาพบกันอีก เช่นเคย ใน รายการ ธรรมะ เปิดโลก เมืองไทย ทางสถานีวิทยุกรมอุตุนิยมวิทยา AM Stereo ความถี่1287 กิโลเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้ อาตมาใคร่จะ ขอย้อนกล่าวไปถึง เรื่องราวที่เคยกล่าวไว้ในเบื้องต้น ว่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น เป็นผู้ทรงเห็นแจ้งทรงรู้แจ้ง สภาวะธรรม และได้ตรัสรู้ คือทรง เห็นเอง ทรงรู้เอง กล่าวรวมว่าทรงเห็นแจ้งแทงตลอดเอง พระอริยสัจธรรม ความจริงอย่างประเสริฐ สี่ประการ คือ ความจริงอย่างประเสริฐ อย่างแท้จริงที่สุด ในเรื่องของทุกข์ พระองค์ทรงเห็นแจ้งทรงรู้แจ้งอย่างทะลุปรุโปร่ง ว่าสัตว์โลก มีทุกข์อย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทุกข์ในการเวียนว่ายตายเกิด อยู่ในสังสารจักรไม่มีที่สิ้นสุด นี่เป็นประการที่หนึ่ง ประการที่สอง ทรงเห็นแจ้งทรงรู้แจ้งด้วยพระองค์เอง อย่างแท้จริง อย่างถูกต้องที่สุดในเรื่องของเหตุแห่งทุกข์ ว่าผู้ประกอบกรรมดี แต่ยังไม่ถึงกับ พ้นโลกคือพ้นทุกข์อย่างถาวรได้ เมื่อหมดผลบุญจาก กรรมดีที่เคยกระทำไว้ ก็ต้องรับผลจากกรรมอื่นๆที่รอให้ผล ต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คือผลจากกรรมชั่วหรือบาปอกุศล ในความประพฤติผิดศีลผิดธรรม เช่นติดอยู่ในอบายมุขต่างๆเป็นต้น อีกต่อต่อไป ไม่มีที่สิ้นสุด และเบื้องหลัง ของ กรรมดีกรรมชั่ว ที่ เป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้สัตว์โลก ไม่เคยเห็นอดีต ไม่เคยเห็นอนาคต ไม่เคยเห็นทั้งอดีตและอนาคต คือไม่เคยเห็นเหตุในเหตุไปถึงต้นต้นเหตุให้เกิดทุกข์ และ ไม่เคยเห็นแจ้งรู้แจ้งในพระอริยสัจธรรม ดังที่พระองค์ได้ทรงเห็นแจ้งทรงรู้แจ้งแล้ว ด้วยพระองค์เองนั้น เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้สัตว์โลก หลงมัวเมา ไม่รู้บาปบุญคุณโทษตามที่เป็นจริง จึงเกิดกิเลส ตัณหาอุปาทาน และกรรม กรรมชั่วหรือบาปอกุศลเช่นประพฤติผิดศีลผิดธรรม หลงติดอยู่ในอบายมุขเป็นต้น นำตนไปสู่ความทุกข์เดือดร้อน และยังเป็นชนกกรรมนำให้ไปเกิด ในทุกขติภูมิ คือในภูมิที่ไม่ดี หรือเรียกว่าที่ไปไม่ดี เช่นไปเกิดเป็นเปรตบ้างสัตว์นรกบ้างอสุรกายบ้างสัตว์เดรัจฉานบ้าง ตามกรรม และแม้เคยทำความดี อยู่บ้างพอสมควร แต่ยังไม่ถึงพ้นโลก ด้วยอำนาจของความมืด ไม่รู้บาปบุญคุณโทษตามที่เป็นจริงอย่างละเอียด ความไม่รู้นั้น ก็ยังเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดกิเลสตัณหาอุปาทาน แม้ในระดับที่เบาบางกว่า ปุถุชนผู้หนาด้วยกิเลสทั่วไป ด้วยอำนาจของบุญกุศล ที่กระทำไว้นั้น ที่ยังไม่ถึงให้พ้นโลกนั้น ก็เป็นชนกกรรมนำให้ไปเกิดในสุคติภพ คือภพภูมิที่ดี ที่มีความเจริญและสันติสุขตามสมควรแก่ภูมิธรรม ได้แก่ไปเกิดเป็นมนุษย์ ที่ดี หรือไปเกิดในเทวโลกในพรหมโลกเป็นต้น แต่ด้วย อำนาจของความปรุงแต่ง ของสัตว์โลกทั้งหลาย ด้วยผลบุญ ด้วยบุญกุศลก็ตามด้วยบาปอกุศลก็ตาม เหล่านั้น สัตว์โลกทั้งหลายเหล่านั้น รวมทั้งมนุษย์ และเทพยดาแม้พรหมอรูปพรหม ที่ว่าได้เสวยผลบุญ เป็นความสุขดีพอสมควร แก่ภูมิธรรมอยู่แล้ว ก็ยังต้องตกอยู่ใน อานัตแห่งพระไตรลักษณ์คือตกอยู่ในกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ ว่าเป็นของไม่เที่ยง ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัย เรียกว่าอนิจจัง ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้นาน ตลอดไปเรียกว่าทุกขัง และลงท้ายต้อง แตกสลายหมดสภาพเดิมของมันไป ไม่มีอะไรเป็นแก่นสารสาระ ในความเป็นตัวตนบุคคลเราเขาของเราของเขาอย่างถาวร แต่ประการใด ชื่อว่าเป็นอนัตตา ตกอยู่ในความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานี่เป็นกฎเกณฑ์ธรรมชาติ อยู่อย่างนี้ สัตว์โลกจึงต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารจักร ไม่มีที่สิ้นสุด เป็นความทุกข์เดือดร้อนเพราะเมื่อมีเกิดก็มีแก่มีเจ็บมีตาย เป็นธรรมดา ต้องพลัดพรากจากบุคคลจากสิ่งของจากฐานะ ที่เคยรักเคยหวงแหนด้วยกันทั้งสิ้น และบรรดาทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มีอยู่ในโลก และความเป็นไปในโลกทั้งหลาย ต่างก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆลงท้ายต้องแตกสลายหมดสภาพเดิมของมันไปทั้งสิ้น ไม่มีอะไรเป็นแก่นสารสาระ ในความเป็นตัวตนบุคคลเราเขาของเราของเขา อย่างเช่นเราเองนั่น เมื่อตายไปแล้ว สังขารร่างกายทั้งสิ้นแตกสลายหมดไป หาตัวเองก็ไม่เจอ แม้ทรัพย์สมบัติก็ไม่มี ไม่รู้อะไรอยู่ที่ไหน ดังนี้เป็นต้น นี่แหละ รวมเรียกว่าเป็นทุกข์ และเป็นเหตุแห่งทุกข์ ซึ่งกล่าวโดยย่อเบื้องหลัง ของเหตุแห่งทุกข์ ก็คือความมืด ไม่รู้ อริยสัจธรรมตามที่เป็นจริงว่าความทุกข์ของสัตว์โลกมีอย่างนี้ เหตุแห่งทุกข์มีอย่างนี้ หนทางปฏิบัติ เพื่อให้ถึงความเจริญ และสันติสุข และให้ถึงความพ้นทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ก็ไม่รู้ และประการสำคัญ ก็คือไม่รู้ว่า สภาวะที่ทุกข์ดับเพราะเหตุดับ คือ มรรคผลนิพพาน ที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ และที่เป็นบรมสุขมีได้เป็นได้จริงอย่างไร นี่แหละความไม่รู้ทั้งหลายทั้งปวงนี่แหละ สัตว์โลก เมื่อไม่รู้บาปบุญคุณโทษตามที่เป็นจริง ก็หลง ประพฤติไปตามอำนาจของกิเลส แม้จะประพฤติอยู่ในคุณความดีส่วนหนึ่ง แต่ด้วยความไม่เห็นแจ้งไม่รู้แจ้ง หนทางปฏิบัติให้ถึงความพ้นทุกข์อย่างถาวร ก็ยังต้องตกอยู่ในอานัตแห่งพระไตรลักษณ์ คือความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็นอนัตตา เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารจักรไม่มีที่สิ้นสุดดังที่ได้กล่าวมาแล้ว เพราะเหตุนั้น สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงตรัสสอน ในเบื้องต้นเป็นหลักใหญ่เป็นหลักสำคัญ ในการประพฤติปฏิบัติตน เพื่อให้ถึงความเจริญและสันติสุข ให้ถึงความพ้นทุกข์ อย่างน้อยที่สุด ก็ ให้รู้บาปบุญคุณโทษตามที่เป็นจริง รู้ทางเจริญทางเสื่อมแห่งชีวิตตามที่เป็นจริง แล้วก็ให้มีสติ ระลึกได้ด้วยปัญญาอันเห็นชอบ ว่า ความประพฤติปฏิบัติใด เป็นไปเพื่อ ให้ถึงความเจริญและสันติสุขแห่งชีวิต ความประพฤติปฏิบัติใดนำไปสู่ความทุกข์เดือดร้อน ก็ให้มีสติ ยับยั้งชั่งใจ แล้วก็เลือก ทางปฏิบัติไปในทางที่ถึงความเจริญและสันติสุข ไม่ไปในทางเสื่อมเป็นโทษเป็นความทุกข์เดือดร้อน นี่ให้มีสติระลึกได้อย่างนี้ ก่อนคิดพูดทำแต่ถ้า เมื่อได้คิด ได้พูด ได้กระทำ กิจกรรมใดไปหรือการงานในอาชีพใดๆไปแล้ว ถ้าว่า มีสัมปชัญญะ ความรู้สึกตัว ความรู้เท่าทัน ในทางเจริญทางเสื่อมแห่งชีวิต บาปบุญคุณโทษตามที่เป็นจริงในขณะคิดพูดทำอยู่ พิจารณาเห็นว่าการกระทำของเรา ทั้งทางกายทางวาจาและทางใจนั้น ถ้าเป็นไปในทางที่ ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม นำไปสู่ความสำเร็จแห่งชีวิตนำไปสู่ความเจริญและสันติสุขแห่งชีวิตก็ดำเนินต่อไป แต่ถ้า ความประพฤติปฏิบัติของเรานั้นผิดทำนองคลองธรรม เป็นบาปอกุศล ที่จะนำตนไปสู่ความทุกข์เดือดร้อน ก็ให้มีสัมปชัญญะรู้สึกตัว รู้เท่าทัน ในความประพฤติปฏิบัติที่ไม่ดีนั้น แล้วกลับตัวกลับใจเข้ามา ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อยู่ในศีลในธรรม อะไรที่ไม่ดีก็เลิกละเสีย อย่างนี้ก็สามารถนำตนไปสู่ ความเจริญและสันติสุข ไม่ไปในทางเสื่อมเป็นโทษเป็นความทุกข์เดือดร้อนได้ ในภายหลัง ก็เรียกว่าแก้ตัวได้ เรียกว่าให้มีสติและสัมปชัญญะ ด้วยปัญญาอันเห็นชอบ ในทางเจริญทางเสื่อมแห่งชีวิตตามที่เป็นจริง พระองค์จึงทรงประทานหลัก ความประพฤติปฏิบัติไว้ชื่อว่าโอวาทสาม ที่ได้นำมากล่าวอยู่เสมอ ก็เพื่อ เตือนใจท่านทั้งหลาย ให้ สำเนียกเอาไว้ ศึกษาและปฏิบัติอบรมกายวาจาและใจ ให้เรียบร้อยดีไม่มีโทษให้สงบให้เป็นไปแต่ในทางดีไม่เป็นไปในทางชั่ว โอวาทสามนั้น ก็คือสัพพปาปัสสะอักรนัง กุศลัสสูปสัมปทาสจิตตปริโยทปนังเอตังพุทธานาสาสนัง แปลความว่าการไม่กระทำบาปอกุศลทั้งปวง การยังบุญกุศล ให้ถึงพร้อม การชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส นี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย และ ดังที่ได้เคยกล่าวมาอยู่แล้ว ว่าพระพุทธองค์นั้น เมื่อก่อนแต่จะบรรลุ พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ในยามต้นแห่งราตรี ได้ทรงบรรลุวิชาที่หนึ่ง ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ญาณอย่างรู้คือระลึกชาติได้ ทรงเห็นสัตว์โลกเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารจักร ไปทุกขติภูมิบ้างไปสุคติภูมิบ้าง และในยามกลางแห่งราตรี ทรงบรรลุวิชาที่สอง ทรงเห็นแจ้ง ทรงรู้แจ้งความเป็นไปของสัตว์โลกทั้งหลายหมดทั่วทั้งจักรวาลว่า สัตว์โลกใดที่ทำกรรมดี ผลแห่งกรรมดีนั้น ย่อม ให้ผู้ปฏิบัติเช่นนั้นได้รับผลเป็นความเจริญและสันติสุขแห่งชีวิต ทั้งในภพชาติปัจจุบัน และในภพชาติต่อต่อไป ตามสมควรแก่ภูมิธรรม ถ้าสัตว์โลกใดประกอบกรรมชั่วหรือบาปอกุศล ประพฤติผิดศีลผิดธรรม ติดอยู่ในอบายมุขต่างๆเป็นต้น เมื่อแตกกายทำลายขันธ์หรือตายไป ก็ย่อมประสบ ผลกรรมที่ไม่ดีเรียกว่าบาปอกุศล หรือประพฤติผิดศีลผิดธรรมเช่นนั้น ให้ได้รับ ความทุกข์เดือดร้อน ทั้งในภพชาติปัจจุบันและในสัมปรายภพคือภพชาติต่อต่อไป พระองค์จึงทรง สั่งสอนหลักธรรม หลักธรรมะปฏิบัติ สามประการดังกล่าวแล้ว และ ตรัสสอน หลักธรรมะปฏิบัติเพื่อนำไปสู่ความเจริญ และสันติสุข ไม่ไปสู่ ความทุกข์เดือดร้อน เรียกว่าไตรสิกขา คือการศึกษาอบรมกายวาจาให้สงบเรียบร้อยดีไม่มีโทษ โดยการ ประพฤติปฏิบัติศีล ก็คือ รับศีลนั่นเอง และก็ปฏิบัติตนอยู่ในศีล หมายความว่าต้องศึกษา ทำความเข้าใจ ว่าการปฏิบัติศีลนั้น ปฏิบัติอย่างไร ถ้าคนไม่ปฏิบัติศีล หรือเรียกว่าทุศีล คือประพฤติผิดศีล จะได้รับผลอย่างไรต่อไป ทั้งในภพชาติปัจจุบันและในอนาคต และ สำหรับผู้ที่ ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในศีล จะได้รับผล ดีอย่างไรต่อไป ทั้งในภพชาติปัจจุบันและในอนาคตข้ามภพข้ามชาติ นี้อย่างหนึ่ง นะ ตรัสให้ เลิก ละ ไม่ปฏิบัติความชั่วทั้งปวง ด้วยการรักษาศีล และในการรักษาศีลนั้น ก็ให้ปฏิบัติอยู่ในคุณความดี ที่ตรงกันข้ามกับความประพฤติผิดศีล เช่นรักษาศีลห้า ก็เรียกว่า เบญจศีล ก็ให้ประพฤติปฏิบัติอยู่ในคุณความดี เรียกว่า เบญจกัลยาณธรรม คือคุณธรรมของคนดี ที่เป็นตรงกันข้ามกับความประพฤติผิดศีลทั้งห้าข้อนั้น นี้กล่าวโดยรวมว่าศีลสิกขา การศึกษาอบรมกายวาจาโดยการรักษาศีล และ โดยการปฏิบัติธรรม มีเบญจกัลยาณธรรม คือคุณธรรมของคนดี5ข้อเป็นเบื้องต้น อีกอย่างหนึ่ง ทรงประทานหลัก ในความประพฤติปฏิบัติข้อที่สอง เรียกว่าจิตตสิกขา คือการศึกษาอบรมจิต ให้สงบ ให้เรียบร้อยดีไม่มีโทษ และให้สงบ มีจิตตั้งมั่น จนถึงขั้น เป็นสัมมาสมาธิ คือ เป็นจิตที่ตั้งมั่นในระดับฌาน ซึ่ง เมื่อจิตสงบ ตั้งมั่นถึงระดับฌานจิตแล้วจะเกิดองค์คุณ เรียกว่าองค์ห้าหรือองค์แห่งฌาน คือวิตก วิจาร ตรึกตรองประคองนิมิตเห็นใสแจ่มอยู่เสมอ อารมณ์ปีติยินดีที่ประสบกับใจที่สงบ และบริสุทธิ์ผ่องใสนั้น และ เมื่อใจสงบยิ่งขึ้น ก็จะประสบกับความสุขใจที่ละเอียดประณีต ที่ไม่เคยได้ประสบมาก่อน และใจจะรวมหยุดนิ่งเป็นหนึ่งเดียว เรียกว่าเอกัคคตาจิต กล่าวโดยภาษาพระ คุณธรรมนี้ท่านเรียกวิตกวิจารปีติสุขและเอกัคคตา นี้เป็นคุณธรรมที่เกิดและเจริญขึ้น เมื่อมีการอบรมใจด้วยอุบายวิธีสงบใจ ที่มีประสิทธิภาพ จนใจสงบหยุดนิ่งตั้งมั่นเป็นสมาธิแนบแน่นมั่นคง ในระดับฌานจิต จึงเกิดองค์คุณทั้งห้าเรียกว่าองค์ห้า องค์ห้านี้ หรือองค์แห่งฌานนี้ เป็นคุณธรรมเครื่องกำจัดกิเลสนิวรณ์ เครื่องกั้นปัญญา ให้หมดไปจากจิตใจ ผู้มีจิตตั้งมั่น จิตใจจึงบริสุทธิ์ผ่องใสจากกิเลสนิวรณ์ เพราะเกิดองค์คุณหรือองค์ห้าหรือองค์แห่งฌานนี้ เป็นเครื่องกำจัด กิเลสนิวรณ์เครื่องกั้นปัญญาให้หมดไป คำว่ากิเลส แปลว่า เครื่องเศร้าหมองแห่งจิตใจ คือกิเลสนั้นเมื่อเกิดในใจของผู้ใดแล้ว ในขณะใด จิตใจนั้นจะขุ่นมัวเศร้าหมอง ท่านเปรียบเหมือนน้ำในโอ่งที่ขุ่น เราไม่อาจเห็นวัตถุ น้อยใหญ่ ที่อยู่ในโอ่งหรือก้นโอ่งได้ฉันใด ผู้ที่มีจิตใจขุ่นมัว ด้วยกิเลสนิวรณ์ก็ไม่อาจเห็นสภาวะธรรม และไม่อาจเห็นพระอริยสัจธรรม ตามที่พระองค์ได้ทรงเห็นแจ้งทรงรู้แจ้งด้วยพระองค์เอง คือตรัสรู้ ได้ ตามรอยบาทพระพุทธองค์ได้ เพราะฉะนั้น สำหรับผู้ใดที่ เจริญ ภาวนาสมาธิ คืออุบายวิธีสงบใจ ให้ใจสงบหยุดนิ่ง เป็นสมาธิตั้งมั่นแนบแน่นมั่นคง ถึงขั้นฌานจิต เกิดองคุณ คือองค์แห่งฌานทั้งห้าที่กล่าวแล้ว เป็นคุณเครื่องกำจัดกิเลสนิวรณ์ให้หมดสิ้นไปจิตใจผ่องใสควรแก่งาน เปรียบเหมือนน้ำในโอ่ง ที่ใส ไม่มีตะกอนไม่ขุ่นมัว วัตถุเล็กๆน้อยๆอยู่ในก้นโอ่ง เราสามารถเห็นได้ ฉันใด ผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์ผ่องใสจากกิเลสนิวรณ์ ก็สามารถที่จะพิจารณาเห็น สภาวะของธรรมชาติตามที่เป็นจริง และสามารถจะพิจารณาเห็น อริยสัจความจริงอย่างประเสริฐตามที่เป็นจริงตามรอยบาทพระพุทธองค์ได้ฉันนั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้น หลัก ความประพฤติปฏิบัติตน ที่ชื่อว่า ไตรสิกขา คือการศึกษาอบรมกายวาจาใจ และอบรมไปถึงปัญญา ให้เห็นแจ้งรู้แจ้งสภาวธรรม และพระอริยสัจธรรมตามที่เป็นจริงนั้น มีสามอย่าง ซึ่งก็เป็นไปในแนวเดียวกันกับโอวาทสามอย่างนั้น คืออบรมกายวาจาให้สงบเรียบร้อยดีไม่มีโทษ โดยการรักษาศีล และอบรมจิตให้สงบ ด้วยอุบายวิธีสงบใจถึงเกิดองคุณหรือองค์แห่งฌาน เครื่องกำจัดกิเลสนิวรณ์ทั้งห้า ให้หมดสิ้นไป จิตใจบริสุทธิ์ผ่องใสควรแก่งาน ที่เจริญ ภาวนา คืออุบายวิธีเรืองปัญญา ให้เห็นแจ้งสภาวะธรรมและพระอริยสัจธรรมตามที่เป็นจริง การอบรมจิต ชื่อว่าจิตตสิกขา การอบรมปัญญาชื่อว่าปัญญาสิกขา นี่แหละ เป็นข้อปฏิบัติที่สำคัญ ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงประทาน ให้ เป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติตน นำตนไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง และสันติสุขแห่งชีวิต และไม่ไปในทางเสื่อมเป็นโทษเป็นความทุกข์เดือดร้อน เมื่อความประพฤติปฏิบัตินี้ เจริญขึ้น เป็นอริยมรรคมีองค์แปด ก็สามารถ ที่จะกำจัดอวิชชากิเลสตัณหาอุปาทาน เหตุในเหตุไปถึงต้นต้นเหตุให้เกิดทุกข์ให้หมดไป และในขณะเดียวกันเมื่อประกอบคุณความดีที่ตรงกันข้ามกับความประพฤติผิดศีล ก็นำตนไปสู่ความเจริญและสันติสุขได้ จนถึงความพ้นทุกข์ได้ คือถึงมรรคผลนิพพานที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ และเป็นบรมสุขอย่างถาวรได้อย่างแท้จริง ในช่วงต้นของ รายการนี้ อาตมาขอชี้แจง แสดงธรรมปฏิบัติ ซึ่งเป็นหลักปฏิบัติที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงประทานไว้ดีแล้ว แต่เพียงเท่านี้ก่อน